รีวิวของที่ใช้หมดเกลี้ยง ตัวนี้เช็ดได้ดีมากไอตาบอกเลยว่าไอตาให้ dupe เท่ากับ Lancôme พูดเลย ตัวนี้เนื้อเขาจะไม่ได้เป็นเนื้อครีมนะคะ เขาจะเป็นเนื้อซูเฟร่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะลองบีบให้ดูนะจ๊ะ น้ำหอมนะคะ ก็เป็นอะไรที่ใช้ไม่ค่อยได้หมด ก็แบบ ตามตัวตามลายตามกีอะไรอย่างงี้ได้หมด บุญตรงกีอะไรอย่างเงี้ยซาลาเปาทับหลีอะไรเงี้ย อุ้ยร้อนตายเลยนะทับหลี
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
สวัสดีค่ะทุกคนดีใจมากๆนะคะ มาพบกับคอนเทนต์นี้กันอีกแล้วนะจ๊ะ รีวิวของที่ใช้หมดเกลี้ยงไอตาก็รวบรวมเอาของที่ใช้หมดใช้เกลี้ยงในทุกๆหมวดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาเล่าให้กันฟังส่วนมากนะคะ ของที่ใช้หมดจะเป็นของที่ใช้ดี เพราะว่าถ้าไม่ดีดิฉันก็คงใช้ไม่หมด เพราะว่าด้วยความเป็น beauty blogger เนาะไม่ว่าจะแบรนด์ส่งมาให้หรือว่าไม่ว่าจะซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากๆอะไรที่รู้สึกว่าใช้แล้วแบบเอาเฉยๆหรือแม้จะลดมากก็ไม่ทนดิฉันเป็นคนไม่ทนพี่ไม่มีลุยวิตตงมีแต่นี่ก้อนโตอันนั้นมันทนเพลงทน คือเป็นคนไม่ทนถ้าไม่เลิศเนี่ยก็ใช้ไม่หมด เดี๋ยววันนี้จะมาเมาส์กันทั้งหมดเลยนะคะ ว่าอันไหนเลิศไม่เลิศอะไรยังไงเรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะตาขอเริ่มที่ cleansing ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จริงๆหมดไปหลายขวดมากแล้วนะคะ ของ Nu Formula เป็น cleansing ที่ตาชอบมากๆ เพราะว่ามีความอ่อนโยนกับผิวไม่ว่าจะผิวประเภทไหนก็สามารถใช้ได้นะคะ เช็ดได้ทั่วหน้าแต่ว่าจะเช็ดพวกตามาสคาร่าอะไรเงี้ยไม่ได้ออกมากนัก แต่ตัวนี้เป็นตัว basic ที่ตาจะใช้ถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกก็จะใช้ cleansing ของ Nu นี่แหละก็หมดมาหลายขวดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งได้ลองขวดแรกนะคะ ของ Brow It นั่นเองเป็น cleansing Eye and Lip Remover นั่นเองเอาไว้เช็ดตาพวกมาสคาร่าอายไลเนอร์เหนียวๆหรือว่า lip matte อะไรเงี้ยตัวนี้เช็ดได้ดีมากไอตาบอกเลยว่าไอตาให้ dupe เท่ากับ Lancôme พูดเลย อันนี้มันจะเป็นน้ำสีฟ้าๆขาวๆดิฉันก็ใช้จนไม่เหลือให้ดูเลยทีเดียว ใครมองหา Eye and Lip ดีๆของ Brow It เลิศมาก ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะของ Silas นะคะ ชื่อเขาคือ Silas Brightening Cream ซึ่งจริงๆตัวนี้เนื้อเขาจะไม่ได้เป็นเนื้อครีมนะคะ เขาจะเป็นเนื้อซูเฟร่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะลองบีบให้ดูนะจ๊ะ จริงๆส่วนตัวไอตามองว่าเนื้อมันจะคล้ายๆเซรั่ม แต่ว่ามันจะมีความเบาๆ มีความฟูๆอะค่ะ อธิบายไม่ถูกเนาะ คือมันจะคล้ายๆเซรั่มแต่มันจะเบากว่า แล้วก็ฟูกว่า แล้วก็เวลาเกลี่ยจะเกลี่ยได้ซึมซาบไวรวดเร็วนะคะ แล้วก็ไม่หนักหน้าด้วย ตัวนี้นะคะจริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะบีบออกมาได้เยอะ อ่ะพอได้อยู่นะคะ เวลาไอตาใช้เนี่ยไอตาจะใช้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราทาลงบนหน้าเนี่ย ปกติไอตาจะใช้ทั้งหมด 2 ปั๊ม มันจะเยอะหน่อยนะ 2 ปั๊ม แต่ไอตาจะชอบเป็นคนทาแบบสกินแคร์ให้มันแบบเต็มๆฉ่ำๆ แล้วด้วยความที่ตัวนี้เนี่ย เขาจะซึมซาบได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ทาไปเนี่ยก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เนื้อมันจะมีความนุ่มๆฟูๆหน่อยอย่างที่เขาบอกเขาเรียกว่าเนื้อซูเฟร่นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาทำมาจากสารสกัดธรรมชาติถึง 9 ชนิดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทุกสภาพผิว ผิวคนที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีแอลกอฮอล์ซิลิโคนพาราเบนนะคะ แล้วก็สารก่อแพ้ในน้ำหอมนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยที่ไอตาใช้แล้วไอตารู้สึกว่าเขาจะเน้นเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แต่ไม่ให้ผิวมันเยิ้ม เพราะว่าไอตาเป็นคนผิวมันใช่ไหมคะ ก็จะชอบทาอะไรให้มันชุ่มชื้นแต่ห้ามเยิ้ม เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราแต่งหน้าต่อมันจะไม่เลิศนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเติมความชุ่มชื้นแล้วเขายังกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย บางครั้งสังเกตนะเวลาเราทาอะไรเข้าไปมันรู้สึกโอ้มันชุ่มชื้นมาก แต่มันอยู่ได้ไม่ทั่ว แต่มันอยู่ได้ไม่ทั้งวัน ก็คือมันไม่ได้กักเก็บนั่นเองตัวนี้เนี่ยเติมแล้วแล้วก็ล็อกให้ผิวเนี่ยกักเก็บความชุ่มชื้นให้อยู่ได้นานๆด้วยค่ะ ตัวนี้หลังใช้นะคะตารู้สึกว่าผิวดูฟูขึ้น สดใสขึ้น แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้น พวกรอยดำรอยแดงจากสิวรอยเล็กๆเนี่ยดูดีมากขึ้น พอรอยดำรอยแดงมันไม่มีเนี่ยผิวก็จะดูเรียบเนียนแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ผลพลอยได้หลังจากที่ผิวเราชุ่มชื้น สมดุลดีแล้วเนี่ยแต่งหน้าก็จะดูเรียบเนียนแล้วก็ติดทนด้วยจ้า ตัวนี้ก็ใช้มาจะหมด1ขวดแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็แอบเสียวๆว่าตอนกดก็จะไม่รู้จะมีเนื้อให้เพื่อนๆดูหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไอตาจะต่อขวด2แบบไม่ลังเลใจเลยจ้าและตัวนี้เขาช่วยให้เพิ่มการสังเคราะห์เซรามายนะคะ ซึ่งเซรามายเนี่ยจะช่วยให้ผิวแข็งแรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะผิวบอบบางหรือผิวธรรมดาก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ยังทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็ยังวนๆอยู่กับพวกสกินแคร์หน้านะคะเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้อาวีน่านะคะ ของแก้มกี้นั่นเอง เขาก็ส่งมาให้ตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวใหม่ๆเลยแต่ก็ได้ใช้หมดไปขวดกว่าๆแล้วนะคะ ส่วนตัวไอตาชอบบางที่ใช้แล้วผิวกระจ่างใสดี พวกรอยจุดด่างดำก็ลดเลือนดี แต่ว่าเนื้อจะมีความเหนียวเหนียวหนึบๆสักเล็กน้อยไอตาก็เลยไม่ได้ใช้ตอนก่อนแต่งหน้าตอนกลางวันไอตาก็เลยจะใช้ตอนกลางคืน อันนี้ก็คือพูดแบบกงๆเลยนะคะ อันนี้รีวิวแบบกงๆ ตัวถัดมาก็เป็น Lancôme Genifique ตัวนี้เป็นตัวที่อายตาใช้มายาวนานมาก มีหยุดบ้างไปบางช่วงนะคะ แต่ก็ยังชอบอยู่เสมอ รู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ผิวเนี่ยละเอียดแล้วก็เรียบเนียนมากขึ้น แต่ตารู้สึกว่าพอใช้มานานๆนะมันแอบอิ่มตัวนะ มันอาจจะไม่ได้มีการพัฒนามาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่ามันบำรุงได้ดีที่สุดเท่านี้แล้ว คือตัวนี้อาจจะช่วยเรื่องนี้ แล้วก็พอเราเปลี่ยนเอาตัวนี้มาช่วยเรื่องนี้แทนอะไรเงี้ย มีการสลับสับเปลี่ยนบ้างนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ตาก็ค่อนข้างชอบเหมือนกัน เป็น Biotherm ตัวนี้ Life Plankton นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเซรั่มนะคะ แต่ว่า Biotherm เนี่ยจะมีกลิ่นแบบเหม็นๆ เหมือนแบบมันเป็นหมักๆกลิ่นแพลงก์ตอนอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้จะช่วยเรื่องหน้ากระจ่างใสได้ดี แล้วก็ผิวดูนุ่มฟูอิ่มน้ำนะคะ แต่ถ้าถามว่าตัวไหนที่ทำให้รู้สึกว่าผิวดูอ่อนเยาว์ก็จะต้องเป็นตัวนี้เลย Clarins นะคะ Double Serum นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ตาชอบมากๆ ถึงแม้ว่าไอตาจะเป็นคนหน้ามัน ตัวนี้จะเติมความชุ่มชื้นได้ดีไอตารู้สึกว่าตัวนี้ช่วยให้หน้าดูอ่อนเยาว์ได้ดี แต่ก็ราคาค่อนข้างแรง มีคนเขาบอกว่าตัวนี้กลิ่นแรง บางคนก็ไม่ชอบกลิ่น แต่ตาก็ไม่รู้สิเฉยๆนะ แล้วแต่คนชอบนะ อย่างตัวนี้ไอตาก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นแบบตุๆ เหมือนปลาใช่ไหมไม่เหมือนปลาคาวๆ เหมือนตลาดปลา
เหมือนสะพานป่าเออ
เหมือนสะพานปลา อ่ะใช้ไป รองพื้นที่หมดมานานแล้วนะคะของ L'Oreal รุ่น True Match ตัวนี้ตาใช้สี G4 ค่ะ จะเป็นสีประมาณนี้แหละออกเหลืองๆหน่อยแล้วก็ไม่ได้ขาวมาก รุ่นนี้มันมีมาตั้งแต่แบบหลายปีแล้ว แต่มันทำงานผิวได้ค่อนข้างดี คือมันมีความปกปิดแต่ไม่ได้หนาเกิน แล้วก็เนื้อเนี่ยมีความเกลี่ยง่าย ไม่เชิงเหลวก็เหลวนิดนึง มีความเหมือนเป็น shimmer เล็กๆมันจะสร้างมิติให้กับใบหน้าได้ดีมาก แล้วก็ผิวดูสวยเป็นธรรมชาติ ผิวดูไม่แบน ถ้าเกิดแบบบางทีเหมือนเวลาเราแต่งหน้าแล้วเรายังไม่ได้ลงไฮไลท์หรือว่า contour มันจะดูแบนๆใช่ไหมแต่ตัวนี้ผิวจะดูสวยดูไม่แบน ถ้าถามว่าตัวนี้รุ่นนี้ดีไหม True Match ก็บอกเลยว่าดีจ้า ต่อไปนะคะสครับผิวจ้าตัวนี้เลยที่ใช้หมดล่าสุดโอ้โหโดนบิดหรือว่าโดนเหยียบมาหรือเปล่านะคะเป็นของแอมโกลนะคะของพี่แอมนั่นเองเขาก็ส่งมาให้ไอตาได้ทดลองไอตัวนี้ไอตารู้สึกว่าหลังใช้เนี่ยผิวนุ่มจริงลื่นจริงนะคะแต่ว่ามันจะมีความเหมือนเป็นลื่นๆแบบเคลือบๆผิวแล้วก็ที่ไอตาชอบก็คือมีกลิ่นหอมแต่ข้อเสียก็คือเม็ดสครับค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะคะพอเม็ดสครับใหญ่แล้วก็ขัดเบาๆอย่าไปถูแบบจึ๊กจึ๊ก รู้สึกว่าถ้าเม็ดสครับเล็กกว่านี้นิดนึงละเอียดกว่านี้นิดนึงได้จะดีมากแล้วก็อีกข้อดีของเขาก็คือเขาเนี่ยมีความข้นเนื้อสครับมีความข้นก็คือเราบีบออกมาเราไม่จำเป็นต้องบีบออกมาเยอะหรือว่าในปริมาณที่มากนะคะแล้วพอเรามาสครับบนผิวที่มันเปียกเนี่ยใช้ในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะเนี่ยมันก็สามารถสครับได้ทั่วบริเวณนั่นเองก็เลยไม่ต้องใช้เยอะแล้วก็ทำให้ใช้ได้นานด้วยค่ะ โลชั่นผิวกายนะคะจะมี2ตัวที่ใช้หมดเกลี้ยงๆตัวนี้เลยนะคะ Nivea Oil in Lotion กลิ่นกุหลาบ rose ไอตาชอบสูตรนี้มากที่เป็น Oil in Lotion เพราะว่าไอตาเป็นคนที่ผิวกายแห้งมากตัวนี้เขาจะเป็นโลชั่นที่เหมือนมี oil ผสมเข้ามาแล้วนิดนึงแล้วพอมันมีความเป็น oil ผสมอะมันจะมีความบางเบาเกลี่ยง่ายแต่มันเติมความชุ่มชื้นได้ดีไอตาชอบตรงนี้มากแล้วก็กลิ่นก็หอมด้วยนะคะทาแล้วมันรู้สึกไม่เหนอะหนะผิวนะคะแต่ก็เก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีอยู่เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้นะคะของ Cera Pure เป็นโลชั่นบำรุงผิวกายซึ่งตัวนี้เนี่ยแบรนด์เขาส่งมาให้ลองแล้วไอตาก็ใช้จนหมดหลอดเลยนะคะตัวนี้เนี่ยจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวแต่ว่าเนื้อเขาจะมีความหนักแล้วก็เข้มข้นอยู่นิดนึงเพราะฉะนั้นตอนที่ไอตาใช้เนี่ยไอตาจะใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะนะคะแล้วก็ใช้หลังจากที่อาบน้ำเสร็จทันทีผิวยังมีความชื้นอยู่นิดนึงพอทาตัวนี้ไปเนี่ยก็จะช่วยทำให้เนื้อครีมเนี่ยมีความเกลี่ยง่ายมากขึ้นแต่ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเติมความชุ่มชื้นแล้วนะคะเขายังช่วยระงับกลิ่นกายอีกด้วยถ้าเกิดเป็นคนที่แบบมีกลิ่นกายแบบปกติก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้แค่ทาโรลออนก็ได้แต่มองว่าถ้าเกิดคนที่เป็นนักกีฬาหรือว่าคนที่ออกกำลังกายอะไรเงี้ยบางคนทาโรลออนแล้วนะคะก็ยังมีกลิ่นตัวอยู่ไอตามองว่ามันต้องดูไปจนถึงการใช้สบู่การทำความสะอาดร่างกายรวมถึงแบบผลิตภัณฑ์ที่ใช้ตัวนี้ช่วยลดกลิ่นกายได้ดีมากชอบมากจ้า ต่อไปนะคะ item ผมจริงๆอะแชมพูอะใช้หมดไปหลายขวดแล้วก็เผลอทิ้งไป ตัวนี้คือตัวที่ไม่เผลอทิ้งก็คือเป็นแบรนด์ Avatino Ovantin 1เป็น argan oil แชมพูไอตาได้มาจากซาลอนที่ไอตาไปทำผม ตัวนี้เขามีส่วนผสมของ argan oil เข้าไป ซึ่งมันก็เป็นน้ำมันประเภทหนึ่ง พอมี argan oil มันก็เลยทำให้ผมนุ่ม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนื้อแชมพูมันจะมีความค่อนข้างเข้มข้นมาก บีบออกมาแล้วมันหนักมากเลยไอตาก็เลยชโลมผมด้วยน้ำแบบเยอะๆเลยให้ผมเปียกๆเลย แล้วก็บีบตัวนี้แค่นิดเดียว ตัวนี้รู้สึกว่าผมเนี่ยนุ่มแล้วก็ผมมีน้ำหนักมากขึ้นทรีทเมนต์เป็นอะไรที่สำคัญมากๆทรีทเมนต์นมม้านะคะ ของคุณพราวอะไรนั่นแหละ ก็ไปซื้อมานะคะกระปุกใหญ่ชิบหายกระปุกใหญ่จังเลยว่าเมื่อไหร่จะใช้หมดเมื่อไหร่จะใช้หมดเมื่อไหร่จะใช้หมดไม่ใช่ว่าใช้ไม่ดีนะ ใช้ดีผมนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมๆกลิ่นนมหอมหวานๆหน่อย ดีจริงไหมไอตารู้สึกว่าต้องหมักนานถึงจะเห็นผล มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการซึมเข้าไปหรือว่าเคลือบผมอะไรอย่างเงี้ยนะต่อไปนะคะเราก็มาถึงงานฟันกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นยาสีฟันของ DDC นั่นเองนะคะ เป็นยาสีฟันที่เขาส่งมาให้ใช้ แต่รู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นมิ้นท์แล้วก็รู้สึกว่าปากสะอาดดี แต่ว่าความกลิ่นมิ้นท์ความกลิ่นสะอาดอยู่ไม่นาน เป็นตัวที่เรารู้สึกว่า ก็ใช้ดีถามว่าถ้าส่งมาให้ฟรีใช้ไหมก็ใช้เพราะว่าเป็นคนงกแต่ถ้าจะให้ซื้อก็เดี๋ยวคิดก่อน Speaking of งานปากนะคะ คามิโลซานเพื่อนรู้คู่ใจของคนชอบตะเบง คนเสียงดังอย่างดิฉันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ใช่แค่ชุ่มคอ แต่เรียกว่าลิ้นชานะคะอ่ะฉีดโชว์เลยดีกว่ายังเหลืออยู่ไหมเนี่ย เล็งวู้ฮะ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  อุ้ยเละแตกเลยอะตัวนี้ช่วยในเรื่องของชุ่มคอ แต่ว่ารสชาติตารู้สึกว่ามันค่อนข้างไปสุดอยู่เหมือนกัน แต่เป็นตัวที่ใช้บ่อยไม่ได้ เพราะลิ้นจะชา แล้วปากจะเจ็บ กินข้าวก็จะไม่รู้รส รสชาติก็จะเพี้ยนไปหมดเลยนะคะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆพกไว้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หยิบมาตัวนี้จะเป็นอาหารเสริมของโปโกะเป็น gummy นะคะ เขาเป็นวิซีในแง่แบบอร่อยไหมอร่อย กินง่ายไหมหนุบหนับหมุบหมับอะขสอบเขาจีอ่ะได้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าถามว่ามันทดแทนการกินอาหารเสริมเป็นเม็ดๆได้ไหมก็เนี่ยไม่ได้เลย 1 เม็ดได้ 50 มิลลิกรัมมาค่ะ กิน 2 เม็ดก็ได้แล้วเพิ่งจะ100 มิลลิกรัมมาก็ไม่ได้ถึงไหนนะคะ แต่ว่าพวกวิตามินซีอ่ะกินไปเหอะ กินน้อยดีกว่าไม่กิน ไม่ใช่ช่วยเรื่องผิวอย่างเดียว แต่ช่วยเรื่องแบบภูมิต้านทานด้วย แล้วก็นอกจากตัวนี้ที่ตากินเป็น gummy ตามีกินอาหารเสริมวิตามินซีที่เป็นเม็ดๆอยู่ด้วยนะตารู้สึกว่าพอกินระยะยาวอ่ะตาเป็นคนไม่ค่อยป่วยก็คือกินน้อยดีกว่าไม่กินนั่นเองค่ะ หมวดสุดท้ายนะคะก็คือน้ำหอมนะคะ ก็เป็นอะไรที่ใช้ไม่ค่อยได้หมด ถ้าเกิดซื้อเป็นแบบขวดใหญ่ 100 ml ก็คือไม่เคยได้หมดหรอกนะคะ เอาเป็นตัวแรกก่อน Miss Dior อันนี้นานมากหลายปีมากใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด จริงๆอ่ะเป็นคนที่ชอบ Miss Dior มาก เพราะว่ากลิ่นมันเป็นแบบมันเป็นลูกคุณหนู มันเป็นเหมือนแบบเป็นเรียนจุฬาแบบเดินสยามหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยเราก็เลยเอา Miss Dior มาฉีดกับตัวเอง แล้วก็ชอบมาก แล้วก็เลยไปซื้อตัวนี้มา ซึ่งมันจะเป็นหัวลูกกลิ้งแบบนี้นะคะ ก็แบบตามตัวตามลายตามหูตามเหอตามกีอะไรอย่างงี้ได้หมดบุญตรงกีอะไรอย่างเงี้ยซาลาเปาทับหลีอะไรเงี้ยอุ้ยร้อนตายเลยนะทับหลี ซึ่งตัวนี้เป็นอะไรที่มันสะดวกตรงที่เราก็เอาไว้พกใส่กระเป๋าใส่ purse ของเราเวลาเราออกไปข้างนอกเราพกแบบขวดใหญ่ไม่ได้อยู่แล้วใช่ปะประเด็นที่เราจะต้องมีพกเพราะว่ากลิ่นติดไม่ทน <laughs> แต่มันหอมจริงๆ ก็เลยต้องมีอันเล็กเอาไว้เติมเวลาไปอีเวนต์อะไรเงี้ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หมดแล้วก็ชอบมากๆ ก็คือ Lancôme Trésor Midnight Rose ตัวนี้ชอบมากๆ แล้วก็นำมาด้วยกลิ่นกุหลาบ มันจะมีความแบบเป็นผู้หญิงคนดี มันจะโตกว่า Miss Dior นิดหนึ่ง เป็นคนดีที่สามารถแบบฉีดตอนกลางวันก็ได้ แต่ก็ฉีดตอนกลางคืนก็ได้นะ แต่เป็นตอนกลางคืนแบบดินเนอร์นะ เป็นการตอนกลางคืนแบบไปเดทนะ ไม่ใช่ตอนกลางคืนแบบไปแรดตอแหลไปเที่ยวผับเที่ยวผับเที่ยวบาร์อะไรแบบนั้นนะแต่ว่ามันจะมีความ bubblegum หน่อยๆ ติ่งๆ นิดๆ มีความหวานๆ นิดๆ เป็นคนชอบน้ำหอมแบบหวานๆสองตัวนี้ก็เป็นอะไรที่แนะนำแต่Lancôme นั่นติดทนนะ อันนี้คือใช้ได้เลย Miss Dior ก็คือ 2 ชั่วโมงจ้า หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำถ้าฉีดปุ๊บนั่งมอไซค์โอเค จบแล้วจ้า ไปหมดแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นทุกตัวที่ใช้หมดในช่วงนี้ จริงๆก็ไม่เชิงในช่วงบางตัวก็ใช้หมดมาสักพักแล้ว แล้วก็รอคอนเทนต์นี้อยู่มามัดรวมแบบชุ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 บ อย่างนี้มัดรวมกันเข้ามาในคอนเทนต์นี้มาเมาให้กันหวังว่าจะได้เจอกันอีกในคอนเทนต์แบบนี้อีกบ่อยๆ เพราะว่ามันสนุกการได้ใช้อะไรจนหมดเนี่ยมันเหมือนแบบมันเป็นความผูกพันในของชิ้นนั้น เพราะว่าของชิ้นหนึ่งขวดหนึ่งกระปุกหนึ่งอะมันไม่ได้ใช้ได้หมดง่ายๆ มันต้องแบบเดือนบวกบวกบางทีโลชั่นหรือแชมพู2 เดือน 3 เดือนบวกบวกก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์นี้กันนะคะ ยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะอยากจะให้รีวิวอะไรอีก หรือว่าถ้าชอบคอนเทนต์รีวิวของใช้หมดเกลี้ยงอีกคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
If you wanna be loved, just be yourself.
ใช้หมดใช้หมด เห็นใช้มาเยอะขนาดนี้แต่ฉันก็เป็น beauty blogger ใช้หมด
อันนี้แต่งสดเลยเหรอ
อันนี้ Queen of Freestyle จ้า บอกเลยเฮ้ยใช้หมด